ผูกเชือกเต็นท์ด้วยวิธีง่ายๆนะครับ เวลาเราไปกางเต็นท์เนี่ยบางคนอาจจะเจอปัญหาเกี่ยวกับเวลาเก็บเต็นท์ต้องมานั่งแกะเชือก เพราะว่าผูกแล้วแกะยากเหลือเกินนะครับ แอดก็เลยเอาวิธีง่ายๆมาฝากกันนะฮะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้เป็นเชือกนะครับ ส่วนตัวนี้ขอสมมุติว่าเป็นห่วงที่ติดกับเต็นท์นะครับ เราก็เอาเชือกนะฮะ เผื่อเชือกไว้ยาวนิดนึงนะอาจจะประมาณฝ่ามือก็ได้นะครับ ทีนี้ นี่นะครับ ปลายอยู่ตรงนี้เนาะ ทีนี้เราก็วนเชือกมารอบนึงนะครับ วนมารอบนึง เห็นไหมเอ่ย แบบนี้นะครับ ตัวนี้ขอวางก่อน หลังจากนั้น ก็วนเชือกมา แบบนี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็สอดเข้ารูนี้ เห็นไหมครับ ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้นะ หลังจากนั้นก็ ดึงเลยนะครับ ดึงเลย ให้ปลายมันโผล่มาแบบนี้ เหลือไว้สักหน่อยก็ได้นะครับ ดึงขึ้นมาสักหน่อยก็ได้ มันจะได้แบบนี้ หลังจากนั้นก็ลูดเลยนะครับ ลูดให้มันสุด ให้มันสุดเลย ปั๊บ นี่นะครับ มันก็จะได้แบบนี้ แน่นมากๆนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะหลุดเลย นอกจากจะมีคนเล่นพิเรนมาดึงตรงนี้ออกนะครับ นี่นะครับ แน่นเลยนะครับ ลักษณะก็จะได้แบบนี้ เวลาเราจะแก้เชือกนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ดึงตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ หลังจากนั้นก็ดึงออกเลย เห็นไหมฮะ หลุดเลยนะครับ ง่ายมากๆ ง่ายไหมครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ เหลือเชือกไว้ประมาณนี้นะครับ ประมาณฝ่ามือก็ได้นะครับ หรือว่าจะยาวกว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วก็พับ นี่นะครับ พับ สมมุติว่าตัวนี้เป็นห่วงที่ติดกับเต็นท์นะครับ มาทีนี้ วนปั๊บหนึ่งรอบ จะวนสองรอบก็ได้นะครับ แล้วแต่นะฮะ แต่นี้ขอวนหนึ่งรอบแล้วกัน วนหนึ่งรอบเสร็จ วนหนึ่งรอบเสร็จก็ เข้ามาตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ ดึงเข้ามาตรงนี้ หลังจากนั้นก็ดึงเลย นะฮะ ดึงเสร็จลากขึ้นมา ปึ๊บ นี่นะครับ แน่นเลย แน่น ไม่ต้องห่วงนะครับ แน่น ดึงลงไป ดึงจังไดก็บ่หลุดหรอกครับ เนี่ยนะฮะแน่นมากๆแล้วเวลาแก้ง่ายๆนะครับเหมือนเดิม ดึงตรงนี้ ดึงตรงนี้มันก็จะหลุดเลยเห็นปะ เนี่ยนะครับหลุดเลย หลุดแล้วนะครับง่ายไหมครับ ก็มาฝากกันแค่นี้นะครับยังไงก็ลองไปทำดูกันนะครับ